สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ไร่เทพวันนี้ผมซูโม่ไร่เทพพามาอยู่กันที่ บึงชำอ้อหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับนี่เลยในมือผม แล้วก็คาต้นอยู่อันนี้คือลูกปาล์มนะครับ เป็นปาล์ม ของที่ รังสิตนะครับ หนองเสือ นี่เป็นแบบนี้อันนี้ผมไปซนไปหยิบแล้วลูกมันร่วงนะก็คือ สีอย่างเงี้ยขายได้แล้วเนี่ยแทงขายได้แล้ว ต้นนี้มี18ทลาย เนี่ยทลายปาล์มจะเป็นแบบนี้นะแบบนี้ขายได้อันนี้ยังไม่ขายไม่ได้นะยังดำอยู่ ก็ต้นนี้อายุ3ปีครับ3ปี1เดือน โดยประมาณนะฮะ ก็ให้ผลผลิตแบบนี้เลย3ปี10เดือน โครงสร้างใหญ่ดีมากเพราะว่าจากที่อื่นๆเนี่ยรู้สึกว่าทางโซนรังสิตเนี่ยโครงสร้างจะดีนะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์ความชื้นเนี่ยดี ก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยไม่ใช่ต้นเดียวนะมี50กว่าไร่นะครับแต่ว่าอายุเนี่ยก็จะไล่เลี่ยกันไปมีชุดแรกชุด2แล้วก็ชุดทางนู้นก็จะเป็นประมาณ2ปี9เดือน ก็เริ่มทำผลผลิตแล้วครับ วันนี้พี่เขาก็มาของพี่ชลิตนะ อยู่ที่ บึงชำอ้อหนองเสือปทุมนะครับก็เดี๋ยวพาเดินชมของพี่ชลิต เป็นปาล์ม มีสายพันธุ์ไหมครับแบบนี้เขามีชื่อไหมครับพี่ตัวนี้ยางกับบิ เป็นแบบร่องนะครับก็ อาจจะไม่เหมือนปาล์มที่เคยเห็นกันตามกระบี่หรือว่าตามทางใต้หรือทางอีสานนะก็จะเป็นร่องน้ำแบบนี้ทางโซนของทุ่งรังสิตนะครับ ความชื้นดี บำรุงดินให้ดีแล้วก็มีการใช้ไร่เทพฉีดพ่นทางใบนะครับส่วนทางดินเนี่ยเห็นไหม นี่ ที่เห็นเป็นคราบ ขี้ไก่เนี่ย คราบแกบเนี่ยก็คือเขาใส่ขี้ไก่แกบนะครับเพื่อลดต้นทุนเรื่อง ธาตุอาหารทางดินนะก็คือพี่ชลิตเนี่ยแจ้งว่าเนื่องจาก ต้นทุนธาตุอาหารทางดินเนี่ยค่อนข้างสูงก็เลยมีการใช้พวกอินทรีย์วัตถุ แล้วก็เป็นปุ๋ยมูลสัตว์ร่วมกับไร่เทพนะครับ นู่นตากล้องลองสาดไปข้างหลัง เห็นใบปาล์มไหม เนี่ยคือวิธีการ ปรับสภาพดินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการกองทลาย กองทางปาล์มนะครับเนี่ยเวลาเขาแต่งออกนะไอ้พวกใบพวกเนี้ย นี่ เขาจะเอามากองไว้ในนี้ ครับผมมาอีกต้นหนึ่งนี่ อันนี้คือผสมไม่ติดนะกลายเป็นตัวผู้ ก็จะเป็น ชั้นช่วงล่างก่อนหน้าที่ จะฉีดแล้วก็มีการปรับโครงสร้างดินด้วยนะครับที่เขาใช้ดินเทพผสมกับไร่เทพฉีดนะ นี่ผสมไม่ติดจะเป็นอย่างเงี้ยทำปุ๋ยได้ก็ดึงออกแล้วก็โยนไว้ที่โคนต้นได้ไม่มีปัญหา นี่ ส่วนที่ผสมติดมันจะเป็นแบบนี้ นี่ออกมาใหม่ๆจั่นเขาก็จะ อย่างนี้เห็นไหมที่ผมบอกว่า ถ้าฝนมันตกบ่อยๆให้มาสางไอ้พวกนี้ออกไม่งั้นมันจะเก็บความชื้นแล้วมันจะเป็นทลายเน่าเยอะนะ นี่ พอผสมเสร็จเขาก็จะสร้างลูกขึ้นมาอย่างนี้นะ เนี่ยค่อยๆขยายขึ้นมาเรื่อยเห็นไหม จากตัวที่เป็นดอกก็จะค่อยๆขยายกลายเป็นลูกนะ นี่จะผสมกันอยู่ในนี้ แล้วก็ค่อยๆบานออกมาบานออกมาเห็นไหมดูข้างล่างก็ได้อันนี้ใหญ่กว่าข้างบนอันนี้ออกหลังอันนี้ออกก่อนนี่ออกรุ่นแรกเลยไม่สมบูรณ์เลยเป็นตัวผู้หมดเลยอันนี้คือธรรมชาติของปาล์มนะครับปาล์มเนี่ยออกได้ทั้งปีถ้าต้นมีความสมบูรณ์สะสมอาหารได้ดีมีการดึงอาหารเข้าไว้ในโครงสร้างต่อเนื่องเนี่ย จะไม่ค่อยขาดคอก็คือจะมีผลผลิตให้เก็บต่อเนื่องแต่ก็ต้อง โคกับเรื่องความชื้นด้วยนะครับเพราะว่าบางพื้นที่อ่ะความชื้นไม่พอพอความชื้นไม่พอเนี่ย มันไม่มีการทำละลายของธาตุอาหารพืชจะกินอาหารก็ต่อเมื่อมีการคายน้ำ ซึ่งถ้ามันไม่มีน้ำ ทำละลายอาหารไม่มีน้ำให้ดูดเข้าไปคายน้ำไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่กินนะถึงบอกว่าเวลาตัดแต่งไม่อยากให้เอาออกหนึ่งมันเป็นอาหารของจุลินทรีย์ด้วยเนี่ยจุลินทรีย์ก็จะมากินแล้วพวกนี้ก็จะย่อยกลายเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเห็นไหมพอมันเกิดการทำงานของจุลินทรีย์เนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรเลยละเอียดยุ่ยเลย มันก็จะทำให้ดินเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุที่สูงขึ้น การดูดซับธาตุอาหารหรือเวลาเราใส่ปุ๋ยเม็ดไปทางดินเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานขึ้นด้วย ก็จะดีขึ้นโครงสร้างก็จะสมบูรณ์ขึ้นดูความเขียวของใบนะครับการสะสมสารอาหาร พืชเนี่ยสะสมสารอาหารได้ดีความสมบูรณ์จะมีอยู่เรื่อยๆก็เท่ากับว่า พืชเนี่ยมันสะสมอาหารได้ต่อเนื่องกินได้ต่อเนื่องอัตราการให้ผลผลิตเนี่ยก็จะมีความสม่ำเสมอ